อุ้ย
เฮ้ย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 
ทำไมรถต้องสีชมพูครับ พี่จกได้
ก็ไม่รู้สินะ จบเลย
เบื่องัดร้านอยากงัดหน้าตำรวจ
อีกระตุกอ่ะ
ผมบอกแล้วให้ถอดบัตรไฟ
อีค้างไปแล้ว
ไม่เชื่อผมถอดบัตรไฟหายค้างเลย
โอ้พี่ดำเออพี่ให้ตลอดสบายบ้างพี่
ว้าว เออพี่ก็ตลอดสบายบ้างนะ จรวดสนไหมผมมี เนี่ย ABC บวก จรวดสนไหม200,000พอนะ อันละ200,000โหลดสนไหม ไปก่อนเลยผมไม่รีบไปก่อนเลยไปเลย
ไอ้โหลแหลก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 
ถอดบัตรไฟครับถอดบัตรไฟ รถอย่างลื่นอ่ะ ล้อสไลด์ไหมเนี่ย เอาไว้ขัดล้างถนนเนี่ย ผมนึกว่ารถล้างจานว่ะ รถเขายิงกลางอากาศเหรอ โคตรเวอร์ ผมไม่เคยเห็นเลยผมก็ได้เห็นในหลวงนี้นะ อุ้ยอุ้ยแหลกอุ้ยแต่ตลาดแหลกมาก
เฮ้ยเฮ้ยทำไมแหลกจังวะ
ผมบอกแล้วให้ถอนบัตรไฟ หลุดแล้วปะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยโอ้ย อื้อหือ ผมลืมเก็บที่งานร้าน ว่าหน้าตลาดแล้ว
สวย
เราบอกแอดได้ไหมเปลี่ยนล้อ Urus ล้อมันเหมือนซันไลท์เลยเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาเหล็ก
พี่มาขาย Urus แรก C8 ผมไหมผมให้เลย
เฮ้ย
น้ำไหมพี่ร้อนไหม
เอาไม่เอา
ที่ผมไม่ขับให้หลุดก็เพราะว่าผมเป็นคนชิวๆ เพราะว่าผมขับหลุดแล้วหลุดไม่ได้ ไม่ไปไล่เคสอื่นอ่ะนี่มีคนเดียวเอง มีคนเดียวก็รักษาไว้น่ะด่วนอ่ะ มันแตกสองล้อแล้วชิบหายแล้วค้าง
มากเลย
<coughs> น้องอัพหลุดลืมถอดหมัดไฟไหมเนี่ยหลวดอ่ะ
เฮ้ยถอดนี้
มันแหลกหมัดไฟหลวดหรือไม่เนี่ย
เดี๋ยวที่ลวดไม่มีหมด
ผมปิดแฟชั่นแล้วนะ
ไฟ
แตกสองล้อก็พิการแล้ว รถก็ยิ่งอ้วนเนี่ย เดี๋ยวผมพามันวิ่งรอบแบบไหนลดน้ำหนักละเดี๋ยวมันจะผิวเหมือนเขาบ้าง
ไปเลยไปเลย เฮ้ยทำไมมันเหล็กจังอ่ะเฮ้ยสามร้อยแล้วน่ะใช่ปะ
ไม่จริงอ่ะ สองสอง
อ๋อ ลนลนลน
แล้วมันก็ถึกอยู่นะ เพราะว่าในเมืองเขาไม่เล่นกันแล้ววัยรุ่นเนี่ย
เฮ้ยมันเหล็กอะไรวะเนี่ย
มันแลกหมัดไฟพี่อ่ะ ผมบอกแล้วถอนหมัดไฟ
ถอดไปแล้ว
สามแล้วไงดี
ทำปะทำปะ
รถเขาเก่งจังอะอย่าเพิ่งครับ รอสี่เลย สี่แล้วก็ขับลงน้ำ
ใช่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 
go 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 <coughs> มันจะได้ไหมวะ
เฮ้ยอย่าลงน้ำจริงนะ
อยากเล่นอยากเล่น อยากเล่น แต่ลงจริงได้ไหม
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
สามหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยสี่นะสี่แล้วลงลง
เอ้ยสี่สี่เอ้ยดันเนี่ย เทคเอาเทค
ทางนี้
ซ่อมสองคนเพื่อเร็วขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เอาระดับความโหดที่เท่าไหนดีครับ
สุดแล้วครับสุดเลยแต่จะยิงนะ
เอาหลุดแล้ว หรือว่าเอาไม่หลุดครับ
ได้หมดพี่แต่อย่ายิงนะ
เอาครับได้หมดแต่อย่ายิงครับ
โอ้ยแหลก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 
อุ้ย
พี่โทษครับ
ขอกล่องครับขอกล่อง รถมันสายอ่ะรถมันเป็นสไลด์อ่ะ ไม่ไง ดูเดี๋ยวพาเหินแล้วกัน น้ำ ถนนไม่ชอบเลยนะชอบลงน้ำ
แหลกไอ้โหลดคอมโหลดคอม โอ้ยโอ้ยหน่วง
หลุดแล้ว ผมบอกแล้วรวดสมัยเนี้ย
เออเอาที่งานร้านเก็บก่อนดีกว่า
รถไม่มา
มาจมน้ำอยู่
แน่นอนรถมายัง ปูนว่าง
ยัง
โคตรว่าง เดี๋ยวรอรถดีกว่า นั่งรอได้ไหม ทำไมมาช้า
ใช่ไหม ไม้น่ะ
นี่นั่นไง
Deus me deu consciência que me rege primeiro, razão que me rege segundo, coração que me rege terceiro.
น้อง ครับเจนไหมเนี่ย
Quando a minha emoção começa
เย็นอยู่
ลงน้ำไปดูประกาศล้าง เชื่อเลย
vem a minha razão e fala: o que que é isso? Que besteira é essa? E ainda quando a minha emoção vem da minha razão, vem a minha consciência e fala:
เราซ่อมเลยไหมไม่ดีกว่า
eu vou te acompanhar até o último suspiro, hein? O bem sempre vence o mal. O mal vence por alguns minutos, por algum tempo, mas o bem
ฮะ โคตรไหว ยางมันรั่วไหมเนี่ยอุรุตเนี่ย
vence o mal. E não teríamos razão para
ใช่ ใช่
ไปเหยียบแต่ปูไหนหรือเปล่าเนี่ย
viver
โอ้
se o mal vencesse o bem.
เริ่มไม่ใช่ละ ไม่ไงอุรุตยางด้วย หัดเปลี่ยนยางบ้างด้วย <laughs> สามล้อแล้ว เฮ้ย เอาน่ะทุกล้อเลยนะ รถกินอะไรมาวะเนี่ยรถกินยามาเหรอ
ครับ
อยากตึงเลย อุ้ย
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาหลุดร้อยหรือว่าเอาไม่หลุดครับ
หลุดเลยหลุดเลย
เอาหลุดเลยไหมครับ
อ่าครับ ไปทางไหนครับ
ทางนี้ก็ได้
Pablo, me diz o que rima com estribeira. Madeira, madeira. Então segura a cadeira.
มาเอาเทคสองไม่ติดเล่นครับ เอาหลุดครับ เอ๊ะติดเล่นจัดเลย
ตามข้างหน้ามาเลยตามข้างหน้ามา เลย
ไปรอเด้อ เกมไม่เกม
เกมไม่เกม
เกมไม่เกม ผมขับตรงยิงล้อโคตรง่ายอะ
ยิงได้ยิงไป ยิงสวนไปเหลือคนเดียวเอง
เอาเลยดิหลดคนเดียวด้วย ถ้าติดเคสแดงเคสแดงนี่เยอะไหม เคสแดงมาแล้ว
น่าจะเยอะอยู่
ผมพาเหินนะ อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย ว่ายน้ำเรียบร้อยเลย <laughs> แล้วพี่ทำไมอุรุต ไม่เกมไม่เกมไม่เกม เหมือนผมเห็นเอ้า ว่ายมาทางผมได้ไง ว่ายมาทำไม ชิบหายว่ายโคตรเร็วอ่ะ
ไป
เฮ้ยว่ายเร็วจัด ไปไปไปคนนู้นคนนู้น คนนู้นแต่ไม่ใช่ผม ผมสับชิปแล้วเนี่ยสับชิปแล้วอะโคตรเร็วอ่ะ
ตามกูมาเดี๋ยวตามกูมา ไอ้เหี้ยตามกู
งั้นตาม <laughs> เดี๋ยวผมเบิกรถมารับ พี่ว่ายมาตรงอันนี้ตรงไอ้เนี่ยเบิกเรือเนี่ย เอารถทุกบ้านเราก็อยู่กับผมเนี่ย โหลเขาอยู่กับผม
ไว้ขึ้นมาเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
โอ้โหแม่งว่ายโคตรเร็วเลยเฮีย
โอ้ยขากูหักตกเขา
ไม่ใช่ไหมเนี่ย โหลลวด แม่งว่ายอย่างเร็วอ่ะ
เดี๋ยวไปเบิกรถ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่
เบิกรถเบิกรถ
ชอบเต้นไม่ชอบ
อยู่บนเขาไม้
แม่งว่ายอย่างเร็วไอ้เหี้ยสับชิปอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
ไว้ไม่ได้เหรอ
ไม่นะมันว่ายไม่ได้เอ้า มันว่ายได้แต่มันติดกุญแจ อืม
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เฮ้ย
ไม่นะ
นี่มัน PG แล้วเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เรามันคิดไม่ได้
เดี๋ยวไปเอาที่งัดไอ้นี่ก่อน งัดอะไรวะ งัดกุญแจ
โหลดก็ใจเย็น โหลดโหลดโหลดเขาอยู่ตรงนั้นเขายืนนิ่ง โหลลวด
รถกูตกน้
โหลดไปยิงเขาก่อนโหลลวดเขายืนนิ่งเลย
ำรถกูตกน้ำรถกูตกน้ำ
เอ้า
ตกน้ำอยู่ตรงรถหลวดเนี่ย
ไปแล้ว
น้ำมันแค่หมดแล้วน้ำมันแค่หมดแล้ว
เหลือน้ำมัน69เนี่ย อุ้ยเอาว่ะ บูกติ vs Audi ปิ้งไก่ โป่ง เรารถแพงนะเนี่ย
เดี๋ยวเร็วพี่เร็ว
อุ้ย
โอ้อุ้ย พี่ชายอย่าชนกันเอง
อุ้ย อุ้ย
ปอร์เช่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยมา
ช่วยกันนี้
ขับออกมา